สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธี อัดหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ของ Samsung A12 นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆ น่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับ เป็นของ Android นะครับ โดยใช้แอปนะครับ จาก Play Store นะครับ แอปนี้จะเป็นแอปฟรีนะครับผม เพราะว่า ในตัวเครื่องจะไม่มีมาถ้าเป็น Note 10 พวกนี้จะมีแอปที่ว่า สามารถอัดหน้าจอได้นะครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปมาครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปไว้ในใต้คลิปนะครับ ว่า แอปตัวไหนครับ ผมก็ใช้แอปตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองอัดไปด้วยเลย และก็พอโหลดมาแล้วก็เปิดเลยครับ อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ พอเปิดมาแล้วก็ กดเริ่มตอนนี้ครับ รอให้ แอปพลิเคชัน อัดหน้าจออยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีตั้งค่าทีนี้ อันดับแรก ให้เข้ามาที่แอปครับ แล้วก็มาที่ มุมขวาตรงนี้นะครับรูปฟันเฟืองนะครับ พอเข้ามาแล้วมาเลือกความละเอียด ความละเอียดเขาให้แค่ 1,600 คูณ 720 นะครับ ถ้าเกิดเลือก ตัว 2004 คูณ ของ Full HD จะ ใช้ไม่ได้นะครับ ไฟล์จะใช้ไม่ได้ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ อันที่2นะครับ เป็น HD นะครับ แล้วก็ติ๊ก HD โอเคนะครับ แล้วก็ bitrate เราเลือกเป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ หรือ 12 8 ก็ได้ เลือกอัตโนมัติก็ได้ครับ แล้วก็ frame rate เราก็ เลือกเป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ ง่ายๆ หรือจะ 60 เฟรมก็ได้ ผมเลือกเป็นอัตโนมัติเลย ง่ายๆดี แล้วก็รูปแบบหน้าจอ มีแนวนอนกับแนวตั้ง แล้วแต่ใครจะเลือกนะครับ ว่าจะอัดเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ผมเลือกอัตโนมัติไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองแนวนอนให้กันลองแนวนอนก่อน แนวนอน แล้วก็ไมค์ อันนี้บันทึกเสียงนะครับ แล้วก็ เนี่ยที่เราพูดเข้าไปเสียงก็จะเข้านะครับ จะเสียบไมค์หรือว่า ไปเข้าเสียงโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ มีอีกอันนึงครับ ตัวนี้คือนับถอยหลังนะครับ เราสามารถตั้งไว้กี่วินาทีก็ได้นะครับ ตอนเรากด Record แล้วให้ แอปพลิเคชันนับ ถอยหลังมาว่ากี่วิเราถึง ค่อยพูดนะครับ แล้วก็ จะมีตัวเลขขึ้นมา อันนี้ผมเลือกไว้ที่ 5 วินะครับ แล้วกดตกลง แล้วก็อีกอัน มีอีก 3 อันนะครับ ตัวนี้ภาพหน้าจอ ภาพหน้าจอถ้าเกิดเราเปิดไว้ เราก็นี่สังเกตตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ถ้าเรากด นี่ กล้องก็จะถ่ายหน้าจอไว้ แล้วก็ กล้อง นี้กล้องหน้านะครับ สังเกตดูนะครับ ดูมือผมนะครับ คล้ายๆว่า กล้องตัวนี้จะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นมือผมไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอา ดินสอมาบังให้ดู ตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นถ่ายรูปหน้าเรานะครับ ถ้าเกิดเราหันจอโทรศัพท์ใส่หน้าเรา อันนี้ก็จะเป็นจอย่อยได้ ตัวนี้ ย่อขยายได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้เป็นภาพใหญ่ก็ได้ เวลาเราคุยไปด้วย รูปเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้ด้วยนะครับ ในจอนี้ครับ เราจะปรับเล็กก็ได้ เลื่อนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ใครอยากให้เห็นหน้าตอนพูดเราก็เปิดตัวนี้ได้ครับ ที่คำว่ากล้องนี้นะครับ นี่ผมปิดไว้ก่อน แล้วก็แปลงครับ แปลงให้สังเกตตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ที่วิ่งอยู่ พอเราเปิดมาเราสามารถวงได้นะครับ หรือว่าขีดไว้ว่า นี่ตรงนี้เรามาร์กไว้ว่า คือให้ทำตรงนี้นะ นี่ อย่างเงี้ยผมวงไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ เราก็กดถังขยะนะครับ ก่อนเราจะออกไป หน้าอื่นเราต้องกดถังขยะก่อนนะครับ ถ้าเราไม่กดถังขยะเราไป กดอันอื่นไม่ได้นะครับเนี่ย ถ้ากดอันอื่นมันก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องกดถังขยะ แล้วก็กด กากบาทออกไปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การ อัดหน้าจอ ของโทรศัพท์ครับผม เดี๋ยวผมกดย้อนกลับไป แล้วก็ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวแดงตัวนี้ ถ้าเรากดเข้าไป กดลบก่อนนะครับ จะมีไอคอนให้เล่นอยู่นะครับตรงนี้ แป๊บหนึ่งครับ เวลาเราเล่นอะไรก็ช่างนะครับ เราต้องอย่าลืมกดกากบาทออกนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายกากบาท ไม่งั้น หน้าจอจะ โชว์ขึ้นมาหมดเลยนะครับ โอเค แล้วเวลาเราอัดเสร็จ ตรงนี้นะครับ กดหยุดชั่วคราวได้นะครับ อย่างเราหยุดชั่วคราวไว้อันนี้อย่างเรา ยังไม่พูดต่อเราเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดใหม่ เราก็มาเปิด ทำต่อ หน้าจอก็จะอัดต่อนะครับ หรือว่าเราจบแล้วก็หยุดเลยนะครับ ก็คือหยุดเลย ก็เสร็จเพียงแค่นี้นะครับ เราก็มาเปิดฟังดู ที่เรา ไปเมื่อกี้ นี่ไง ไม่สามารถบันทึกไฟล์ได้ เดี๋ยวกลับไปอีกรอบหนึ่งครับ ไม่สามารถบันทึกไฟล์ได้ แสดงว่า ครั้งแรกที่เราอัดหน้าจอไว้เราเปิดที่ 2004 โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดใหม่นะครับ โอเค นี่ครับ พอเรากดรันจะนับ 5 4 3 2 1 ลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ กดออกไป อันนี้คือ เรารันแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะบันทึกได้ไหมรอบนี้ กดหยุดครับ เปิดเล่นครับ
3 2 1 ลงมาเรื่อยๆนะ
ก็จะใช้ได้นะครับ คือความละเอียด ย้ำเลยนะครับ ความละเอียดเราต้อง ปรับที่ HD นะครับ ถ้าเป็น Full HD จะบันทึกไม่ได้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวลองดูว่าจะบันทึกได้ไหมรอบนี้
ก็จะประมาณนี้นะครับนี่หน้าตาแอป หน้าตาแอป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้แอปนะครับใต้คลิป เผื่อใครอยากเอาไป อัดหน้าจอเวลา ทำคลิปทำอะไรนะครับ ของ Android น่าจะใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ บางคนที่ว่าเปิดมาแล้วอัดไม่ได้ก็คือ หนึ่งเลยคือ ตั้งคุณภาพไฟล์ใหญ่เกินไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ